ภัทเทกรัตตคาถา หันธรรมยังภัทเทกรัตตคาถาโยพนามาเส อติตังนานวาคมายา นาปฏิกังเคอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยัตติตัมปะหีนันตัง อปปตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัทธะตัทธะวิปัสสติ อาศัยปุรังอสังกุปัง ตังวิตามนุปรูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเป็นขึ้นเฉพาะหน้า ในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแงนคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อาเจวกิจจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นาหิโนสังครันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอาโหรัตตมตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติ สันโตอาจิกเตมุนีติ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรเช่นเช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าเป็นผู้มีราตรีเดียวเจริญ ดังนี้